ในกรณีที่เป็นแบบนี้หลายคนถามเข้ามาว่าเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ คือขึ้นกากบาทตั้งแต่อันแรกเลยนะครับแล้ว ไม่ได้ไปยื่นเอกสารไม่ได้ไปทำอะไรนะครับมีหลายคนนะครับทักมาถามว่าเนี่ยถ้ามันเป็นกากบาทตั้งแต่อันแรกเลยเช็คแล้วอ่ะ อย่างนี้ นะครับ มีอยู่2ความหมายก็คือตอนนี้ คือหมดสิทธิ์แล้วนะครับตอนนี้คือหมดสิทธิ์แล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปรอหลังจากการประกาศผลว่าคนที่ ส่งเอกสารอะไรต่างๆไม่ครบถ้วนเนี่ย จะต้องดำเนินการอย่างไรเพราะมันมีคนที่ตกหล่นแบบนี้หลายคนนะครับเพราะมีคนที่ตกหล่นแบบนี้หลายคนที่สอบถามผมเข้ามาผมก็ไปหาข้อมูลมาให้ว่าถ้าเป็นกากบาทตั้งแต่อันแรกเลยแบบนี้นะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรติดต่อใครนะครับ ต้องบอกตอนนี้เลยว่า ยังทำอะไรไม่ได้นะครับมันจะมีอยู่2ความหมายคือท่านหมดสิทธิ์แล้วนะครับท่านหมดสิทธิ์แล้วเพราะว่าการดำเนินการแก้ไขเอกสารต่างๆเนี่ยเขาว่าให้แล้วเสร็จตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับให้แล้วเสร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีการปรับปรุงข้อมูลและณตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปเอาเอกสารอะไรใส่เข้าไปในระบบได้เพิ่มเติมแล้วนะครับนั่นหมายความว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับในกรณีที่1หรือในกรณีที่2เมื่อประกาศผล ตู้มออกมาทุกคนแล้วเรียบร้อยเขาก็จะมาดูเยียวยาให้กับบางคนที่ส่งเอกสารไม่ทันต่างๆท่านต้องคอยติดตามท่านต้องคอยติดตามเพราะว่าท่านเป็นคนที่ เอาข้อมูลไปบ้างแล้วแต่ว่าเอกสารต่างๆท่านส่งไม่ครบแล้วก็แก้ไขไม่ทันนะครับแก้ไขไม่ทันตรงนี้ในกรณีสำหรับคนที่ขึ้นกากบาทตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะ กระจ่างนะครับสำหรับในเรื่องของคนที่ขึ้นกากบาทตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ มี2กรณีก็คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับก็รอลงทะเบียนในปีหน้าหรือถ้าเขาประกาศผลนะครับออกมาแล้วเขาให้เยียวยาสำหรับคนกลุ่มนี้นะคนที่ยื่นเอกสารต่างๆไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับ ก็ดำเนินการนะครับต้องรออีกทีหนึ่งต้องรอฟังอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคนกลุ่มที่เป็นกากบาทตั้งแต่ลงทะเบียนตอนแรกเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้